Sorry ass DJ.
You can get some.
สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพ่นยาครั้งสุดท้ายของแปลงลาดวันที่ 5 มีนานะครับ ก็ถือว่าโตนะครับ โตได้ระยะเลย ยาที่ผมจะใช้นะครับ ตัวแรกนะครับ ก็จะมีตัวนี้ครับ แว็กฟรีนะครับ เป็นสารเสริมประสิทธิภาพนะครับ เราก็ใช้ไป100 ซีซีนะครับนี่ก็80 ซีซีก็พอแล้วครับ เป็นยาจับใบตัวใหม่ที่ทนฝนแล้วครับ แล้วตอนนี้ครับอากาศมันครึ้มๆอย่างเงี้ยครับ ก็เลยใส่ตัวนี้ไปเลยดีกว่านะครับ80 ซีซีนะครับ แล้วก็จะมีปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยผมเลือกสูตรนี้ครับ เพราะลำไยมันมี2รุ่นนะครับ รุ่นโตกับรุ่นเล็กนะครับ ที่มันเบอร์ห่างกันประมาณ1เบอร์ นะครับ ก็จะใช้6 20 30นะครับ1กิโล ใช้20เสมอนะครับ1กิโล อันนี้เป็นสูตรสุดท้ายของสวนผมก่อนเก็บนะครับ แล้วก็ตัวแคลเซียมครับ แคลเซียม แคลเซียมอยู่นี่ แคลเซียมอยู่นี่ครับ ตัวนี้แคลเซียม ตัวโบโรแคลนะครับ นี่ครับแคลเซียม แล้วก็ใช้ บูคิเลตครับ ทำสีนะครับ150 ซีซีเหมือนที่ผมลงใน นั่นเลยในเพจเลยนะครับ แล้วก็ เกตวอลนะครับ เป็น ท่าซิลิคอนนะครับ250บูคิเลตนี่เป็นอะไรเป็น copper นะครับ ทองแดง นะครับ น้ำจะสีฟ้าๆช่วยทำสี เดี๋ยวตอนผสมผมจะเทให้ดูนะแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ อันนี้เล่าให้ฟังก่อน แล้วก็ ตัวเชื้อราผมใช้ลูน่านะครับ แปลงเนี่ยผมกะเป้าหมายไว้4ถัง เพราะฉะนั้นถ้าผมซื้อมา3ขวด ผมเอาให้ลงตัวสุดผมก็375 ซีซีนะครับ บวกกับไดเทนนะครับ500หรือ5ขีด ครับส่วนฆ่าแมลงก็จะใช้ตัวกันเพลี้ยอยู่เหมือนเดิมครับ ก็จะเป็นไทมีท็อกแซมนะครับ บวกแลมด้าไซฮาลูทิน ตัวนี้ครับ ถ้าบวกกันแล้วก็จะมีฤทธิ์ หรือ เป็นยาที่ เป็นที่รู้จักกันคือที่เขาผลิต มาชื่อแอฟโฟเลียครับ เขาก็เป็นตัวแลมด้าบวกไทมีท็อกแซมซึ่งเป็นยาเย็นฉีดได้ทุกระยะอยู่แล้ว แต่นี้ผม เลือกที่จะมาบวกกันเองนะครับในอัตราส่วนที่เราชอบพอดี เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าตอนผสมเป็นยังไงบ้าง นี่นะครับถ้าเกิดว่าเรา <laughs> น้ำกระเด็น เราใส่ได้ประมาณเติมน้ำได้ครึ่งหนึ่งแล้วก็ใส่จับใบเลยนะครับ เราใส่จับใบเข้าไป แล้วก็ใส่ปุ๋ยตามนะครับใส่ปุ๋ยไปก่อนครับใส่ปุ๋ยฮะ6 20นะครับแล้วก็ตัว20เสมอใส่เข้าไป ตัวน้ำก็จะช่วยกวนยาได้ดีด้วยนะครับ แล้วก็ใส่ไปเลยครับทีละอันนะครับ แล้วก็ตัวนี้ นะครับอันนี้ครับบูฟิเลต นี่ผมปกติใช้แล้ว50นะครับอันนี้มันฉีด4ถังก็เลยอ่ะ125ก็ได้ลดลงมานิดนึงนะครับลดปริมาณลงมานิดนึงมันจะได้ลงตัวพอดีนะครับก็ฝานึงแหละครับฝานึงเต็มๆเลยนะ ฝาเดียวพอ นะครับโอเคนะครับฝาเดียวโหน้ำสีฟ้าสวยงามนะครับ ใช่แล้วก็ตัวนั้นนะครับตัวนี้ก็คือค่าซิลิคอนนะครับเกรดบอ ใส่ไป250ซีซีของน้ำมันจะเป็นสีฟ้าเลยนะเห็นไหมฮะ250ซีซี นะฮะ แล้วก็ตัว นั้นครับ375นะฮะ นี่ก็จะเต็มถัง1,000 ลิตรแล้วนะครับ375ซีซีตัวนี้ นะครับจะใส่ถังนู้นต่อนะครับก็เราจะใช้ทิ้ง2ถังเลยนะครับ นี่ครับก็อีกถังหนึ่ง เติมรอ2ถังเลย นี่ก็300แล้วนะครับแล้วก็อีก75ดูดิเอามาดูดิขวดเหลือขนาดไหน โอเคนะครับประมาณนี้แหละครับ375ลูน่านะครับ คุ้มค่าจริงๆทำสีก็สวยนะครับแล้วก็แต่ราคาสูงนิดนึง นะครับ แล้วก็ใส่ตัวนี้ นะครับ ไดเทนนะครับเป็นยาเชื้อราเหมือนกัน5 ขีดนะครับ
Nhà này mới hai chứ.
อ๋อ
មានទៅក្បាត់ទេ
หากระบัดกระบัดคืออะไรครับ
មីត
มีดครับ <laughs> กระบัดแปลว่ามีดนะฮะ เดี๋ยวน้องก็ไปเอามีดมาก่อน ส่วนตัวนี้ก็คือแลมด้านะครับ แลมด้าก็ใส่ครึ่งหนึ่ง ตัวนี้ก็ครึ่งหนึ่งก็เดี๋ยวก็กะเอาครับตัวนี้ เป็นหน้าไทมินท็อกแซม ตัวนี้เป็นยาสูตรเย็นนะครับ ที่สามารถฉีดตอนระยะไหนก็ได้นะครับ มีดนะครับ เรียกกระบัดนะครับ ถอยออกมาหน่อยครับ มันอาจจะเป็นฟุ้งหน่อยไอ้ที่ล้มๆเนี่ยครับต้นลำไยคือพิษฤทธิ์ของลมพายุในช่วงนั้นครับ เห็นไหมฮะ เสาปูน เสาพริกไทยยังเอาไม่อยู่เลยครับ นี่ครับ แล้วก็เลยต้องมาตัดมากองอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ ก็เป็นไดเทนนะครับไดเทน ตัวนี้ก็ครึ่งหนึ่งเหมือนกันนะครับ อันนั้นครึ่งหนึ่งนะนาง
ครับ
แบ่งครึ่งหนึ่งเอา แต่เราดูฝีมือในการตวงครึ่งหนึ่งนะครับ เขาจะใช้วิธีไหนกัน เราต้องมองก่อนไหมฮะ ครึ่งหนึ่งนะครับ เส้นหน้านะครับเป็นแบบนี้นะฮะเขาจะจับดูนะครับ กะประมาณนึงนะครับใช่เดี๋ยวที่เหลือเราก็ไปใส่ถังที่สองนะครับ อีกตัวหนึ่งคือ500นะครับโอเคนะครับ นี่ก็คือมันก็จะเริ่มเข้ากันแล้วนะฮะ500นะนาง
ครับ
โอเคนะครับจะมีการฉีดข้างในด้วยนะครับ ก็ไปฉีดในต้นในกิ่งให้หมดเลยนะให้ทั่ว เพราะว่าตอนนี้ก็คือลำไยมันจะมีการอาการทับกันได้นะครับ เพราะว่ามันดก พอมันดกแล้วมันจะมุดลง พอมันมุดลงปุ๊บถ้าเกิดเราค้ำไม่ทั่ว หรือมันค้ำไม่ทันมันก็จะมีการทับนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะอาจจะเป็นเชื้อราเขม่านะครับ เพราะฉะนั้นเราจะทำคุณภาพให้ดีที่สุด เราก็ต้องดูแลเรื่องนี้ให้ดีครับ เรื่องเชื้อราต้นหนึ่งก็ต้องใช้ปริมาณน้ำพอสมควรหนึ่งนะครับไอ้นางได้นู่นเห็นป่ะไหนเนี่ยนะเนี่ยนะครับ ระดับพวงนั้นนะเยอะๆเลยนะ พวงเนี้ยพวงเนี้ยชุ่มๆเลยครับชุ่มๆเลย นะพวงนี้ หัวที่พ่นเราก็ใช้แบบนี้นะครับถ้าเกิดต้นใหญ่เราก็ต่อไม้เอานะครับเดี๋ยวใครสนใจติดต่อได้นะครับผมมีจำหน่ายนะครับหัวแบบนี้ครับ เป็นละอองทั่วแน่ครับถ้ายิ่งต้นเล็กยิ่งฉีดมันเลยครับเพราะว่ามันจะสามารถปรับมือปรับระดับไม่ใช่ปรับมือครับปรับระดับความแรงได้ที่มือเลยนะครับ เห็นไหมครับถ้าเกิดต้นใหญ่มันถึงบอกนะครับมันจะเปียกต้องเปียกให้ทั่ว ฉีดยาต้องฉีดให้ทั่วนะครับไม่ใช่ว่าฉีดแป๊บๆไปแป๊บมานะครับอย่างน้อยก็ต้องให้มีการหยดด้วยถ้าเป็นต้นใหญ่นะครับ เพราะเดี๋ยวจะมีการทับกันได้เพราะมันดกนะครับ ดูก็เปียกทั่วเลยนะครับ ทิ้งทวนแล้วครับ ก่อนเก็บ ใกล้วันที่รอคอยแล้วนะครับเดี๋ยววันเก็บจะเก็บบรรยากาศมาฝากอีกนะครับตอนนี้ก็คือ ดูผลิตดูผลดูวิธีการแนวทางทำลำไยก่อนเก็บแล้วกันครับ กิ่งนั้นฮะเห็นไหมครับ มันล้มไปข้างล่างเลยว่ามันหนัก ต้นนี้ก็น่าจะหลายร้อยกิโลอยู่นะครับ ดูไม้ค้ำก็ได้ครับไม้ค้ำเพียบเลย เน็ตพวงนั้นอ่ะแย่ไปหน่อยหน่อยพวงนู้นอ่ะอันนู้นเห็นป่ะ อันนั้นตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้นี่อันนี้พวงนี้พวงนี้พวงนี้นี่แบบเนี้ยถ้าแบบเนี้ยทับกันอย่างเงี้ยแย่ไปเลย นะครับมันมีรอยทับกันก็ต้องแหย่ไป บางทีน้องมันก็มองไม่ทั่วนะฮะ ก็ต้องบอกมัน
It's DJ.
โอเคนะครับสวัสดีครับ